นี่เลย ErgoFill เพราะปรับขนาดและความสูงของหมอนได้เอง ด้วยไส้หมอนแบบ refill พร้อมไส้หมอน Airflex Memory Foam ผสมเส้นใยแบบพรีเมียม ปรับตามสรีระของเราได้ พร้อมปลอกหมอนที่พลิกใช้ได้สองด้าน ทั้งด้านเย็นเหมาะกับคนขี้ร้อน และด้านนุ่มสัมผัสอ่อนโยน เพราะหมอนที่ดีที่สุด คือหมอนที่คุณเลือกเองได้ ErgoFill หมอนที่ใช่โดยไม่ต้องไปลองนอน